สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้กระผมบรรจงวงศ์ณรงค์จะมาสาธิตผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพของภูประชาเน็ตเวิร์กนะครับชื่อว่า Hugger Hugger คืออะไรครับ Hugger ก็คือสารเข้มข้นที่บริสุทธิ์นะครับ ไม่มีเคมีที่เป็นอันตรายต่อเครื่องยนต์ ผ่านการผลิตโดยเทคโนโลยีชั้นสูง นะครับเพราะฉะนั้นที่กระผม มาสาธิตนะครับก็คือเรานี่นะครับ เอาน้ำหนึ่งแก้ว เอาน้ำหนึ่งแก้วนะครับเสร็จแล้วเราเทน้ำลงไป นะครับ แล้วก็เทน้ำมันเครื่อง ลงไปน้ำมันเครื่องก็จะลอยใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอา น้ำมัน Hugger ตรงนี้นะครับหยดเข้าไปประมาณสักหยดหรือ2หยดนะครับแล้วตามด้วย นะครับตามด้วยน็อตเพราะฉะนั้นเวลาเราหยดลงน้ำเนี่ยนะครับมันก็จะลงในก้นของแก้วนะครับแล้วก็เอาน็อต ไปค้นๆนะครับ สารตัวนี้นะครับสาร Hugger เนี่ยก็จะเคลือบ ตัวน็อตเลยนะครับอันนี้เห็นชัดเจนมากเลย เห็นชัดเจนจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะทำหน้าที่ก็คือ เคลือบนะครับ อะไรต่างๆที่อยู่ในเครื่องยนต์เนี่ยอันนี้คือการเป็นการพิสูจน์ให้เห็นชัดเจนมากนะครับ นี่แหละครับและทีนี้เมื่อเราเติมไปแล้วเนี่ยครับสิ่งที่เราได้ก็คือ เครื่องยนต์นี่นะครับจะสตาร์ทติดง่าย นะครับเมื่อเติมไปแล้วเราก็สตาร์ท ไว้ประมาณ5นาที นะครับ Hugger ตัวนี้นะครับจะช่วยป้องกันการสึกหรอ ของเครื่องยนต์นะครับเราใช้ได้นานถึง 15,000 กิโลถึง 20,000 กิโลนะครับ ตัวนี้จะดีมากๆ ประโยชน์ที่เราใช้สิ่งที่ได้นะครับก็คือว่าเราใช้ได้ทั้งเครื่องยนต์ดีเซลนะครับแล้วก็เบนซิน รถที่ใช้ LPG หรือ NGV เนี่ยใช้ได้ทุกประเภทเลยนะครับ เมื่อเราใช้แล้วนะครับก็คือรถสตาร์ทติดง่ายอัตราการเร่งขึ้นชัดเจนมากเลยนะครับแล้วก็ป้องกัน เครื่องยนต์นะครับที่สตาร์ทนะครับบางทีเราจอดไว้ใช่ไหมนานๆเราไปสตาร์ทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมันเครื่องเนี่ยมันจะตกตะกอน อยู่ด้านล่างเวลาสตาร์ทปึ้งนะครับ มันจะทำให้เครื่องยนต์สึกหรอเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับมันจะไปเคลือบไว้ นะครับแล้วก็ สิ่งสำคัญก็คือว่า สาร Hugger ตัวนี้นะครับจะทำให้เครื่องยนต์เนี่ย ทำงานเงียบแล้วก็เสียงเบา แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่าช่วยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย สุดยอดมากๆเลยนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ย ได้ใช้ นะครับได้ใช้จริงนะครับจากประสบการณ์จริงผมขับรถจากสี่แยกเกษตรนวมินทร์นะครับเติมแก๊สเนี่ยเพียง900 บาทนะครับผมวิ่งมาถึงจังหวัดน่านแล้วก็ย้อนมาถึงจังหวัด พะเยานะครับ แล้วก็มาอยู่ที่นี่ได้ประมาณสัก 3-4 วันนะครับ ผมถึงจะเติมอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สิ่งสำคัญเวลาขึ้นเขาเนี่ย โอ้โห มัน speed แรง
เสียงจะเบามาก
มัน speed เร่งขึ้นนะครับ ปกติแล้วผมจะขับรถช้า เวลาขึ้นเขาเนี่ยครับ มันจะ เขาเรียกว่าขับมือเดียวนะครับ ขับมือเดียวบางครั้งเนี่ย การ speed การเร่งเนี่ยจะยุ่งยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ตัวนี้ไปแล้วนะครับ
เอาพี่ล่ะ
คือเราแตะ
เดี๋ยวก่อน
คันเร่งเพียงนิดเดียวนะครับ มัน speed ของมันเองนะครับ นี่คือสิ่งที่ได้นะครับของ Hugger เพราะฉะนั้นอย่าลืมกันแล้วกันนะครับ สาร Hugger ดีมีประโยชน์จริงๆนะครับ ของภูประชาเน็ตเวิร์ควันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ผมขออธิบายเพิ่มเติมนะครับในการใช้ น้ำมัน Hugger นะครับ ผมเติม ที่กรุงเทพมหานครนะครับ ตรงสี่แยกเกษตรนวมินทร์เสร็จแล้วผมก็ไปเติมแก๊ส 900 บาทนะครับ และผมก็เดินทางจากกรุงเทพมหานคร มา ที่จังหวัดน่านนะครับ แล้วก็ต่อจากนั้นนะครับ ผมก็ขับรถจากจังหวัดน่าน มาที่จังหวัดพะเยา ช่วงรอยต่อระหว่างจังหวัดน่านกับจังหวัดพะเยานะครับ ก็คืออำเภอเชียงม่วนเนี่ย บริเวณตรงนี้นะครับ ก็คือระยะทางประมาณ 66 กิโลนะครับ จะเป็นเขา ชันแล้วก็สูงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่เคยขับมาทางนี้เลย เพราะว่าผมขับรถมือเดียว นะครับ วันนั้นเนี่ยผมพิสูจน์นะครับว่าเอ๊ะ ถ้าใช้น้ำมันเครื่องตัวนี้ที่ว่ามันช่วยเร่งช่วย speed จริงไหมนะครับ ผมก็เลยทดลองขับมานะครับ ผลปรากฏว่าผ่านมาโดยตลอดนะครับ และทีเนี้ยเวลาเราขับขึ้นใช่ไหมครับ ตามปกติแล้วเวลาทางโค้งนี่ผมจะชะลอ เพราะว่าผมขับรถมือเดียว และทีเนี้ยถ้าเราไม่เร่งนะครับ ถ้าเราไม่ speed นะครับ เครื่องมันจะร้อน แต่ทีเนี้ยผมเองลองมาใช้ ผลิตภัณฑ์ Hugger ตัวนี้นะครับ มันเร่งขึ้นจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่ใช้รถใช้ถนน ก็ลองเอามาใช้ดูนะครับ ราคาไม่แพงเพียง 350 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจติดต่อได้ที่กระผมบรรจงวงศ์ณรงค์วันนี้ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ ปิดแล้วล่ะ